เตรียมพบกับอันดามันดาภูเก็ต แหล่งท่องเที่ยวและแหล่งพักผ่อนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งใหม่ของเมืองภูเก็ต ด้วยงบลงทุน สี่พันห้าร้อย ล้านบาท ที่รวบรวมเอาความยิ่งใหญ่ตระการตาของท้องทะเลอันดามันไว้ในที่เดียว บนพื้นที่กว่า ห้าสิบแปด ไร่ อันดามันดาภูเก็ต มีการออกแบบสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานเอกลักษณ์ของความเป็นไทย วิถีชีวิต และมรดกทางวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่สะท้อนให้เห็นในทุกพื้นที่ ล้อมรอบด้วยภูมิทัศน์เขตร้อน และแนวหินปูนที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญของทะเลอันดามัน อันดามันดาภูเก็ตยังรวบรวมประสบการณ์ความเป็นที่สุดของประเทศเอาไว้มากมาย เช่น wave pool ที่ใหญ่กว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร และสามารถสร้างคลื่นสูงได้ถึง สาม เมตร เพียงแห่งเดียวในประเทศไทย สไลเดอร์รางคู่ และ Lazy River ที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทย เกาะตะปูจำลองที่งดงามด้วยการเรียงตัวเป็นชั้นของโขดหิน เทียบเท่ากับของจริง หาดทรายละเอียดขาวสะอาดตาด้วยความยาวที่ สามร้อย เมตร อีกทั้งยังมีตลาดน้ำที่รวบรวมสุดยอดความอร่อยของอาหารไทย อาหารนานาชาติ อาหารพื้นเมืองภูเก็ต และอาหารซีฟู้ดจากท้องทะเลภูเก็ตเข้าไว้ด้วยกัน นอกจากนี้ยังร้อยเรียงเรื่องราวการผจญภัยที่ได้รับแรงบันดาลใจจากท้องทะเลผ่านตัวละครและสัญลักษณ์ของประเทศไทยที่แพร่หลายไปทั่วโลก เช่น นักมวยไทย กินรี มังกร โจรสลัด และฉลามวาฬ ทั้งหมดนี้ก่อให้เกิดเป็นอันดามันดาภูเก็ต The Great Water Kingdom หรืออาณาจักรแห่งสายน้ำอันยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะ อันดามันดาภูเก็ตพร้อมเปิดให้บริการแล้วในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ แล้วเจอกันนะคะ